สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำอาหารชุมชนนะครับ มาดูอาหารชุมชน อาหารชุมชนหมายถึงก็อาหาร บริเวณใกล้เคียงที่เราอาศัยอยู่นะครับ หรือใกล้เคียงที่เราไปเรียนหนังสือนะครับ เรามักจะเรียกว่าอาหารชุมชนนะครับ ก็คือไม่ต้อง ขับรถ ออกไปกินอาหาร ดังๆหรูๆนะครับ อันนั้นเขาเรียกอาหารหรูนะครับ อันนี้เรากินอาหารชุมชนนะครับ ซึ่งดีแล้วก็ราคาถูกนะครับ มาดูผมจะแนะนำที่ ถนนลาดพร้าวนะครับถนนลาดพร้าว ตรงอิมพีเรียลเก่านะครับ เขาจะมีอาหารเช้า เขามีอาหารเช้าคือ เขาขายแต่ตอนเช้าเลยครับ หน้าอิมพีเรียล นะครับ เขาขายแต่ตอนเช้า สายๆก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ วายไปนะครับ ถ้าเราอยากกินสายหน่อยก็ฝั่งตรงข้ามกับอิมพีเรียลนะครับเขาก็จะมี ตลาดเล็กๆนะครับ ใต้สะพานลอยคนข้ามนะครับ ข้ามสะพานมาแล้วก็มองไปใต้สะพานก็จะเจอนะครับ ตลาดเล็กๆนะครับ มีตลาดสดอยู่ร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มี อาหาร ที่เขา ทำนะครับทำสำเร็จแล้วก็มีตามสั่งก็มีนะครับ เดินเข้าไปดู นะครับ แล้วอาหารถุงเขาจะถูกมากนะครับ 25 บาทนะครับ ดีด้วยครับนะครับ คุณภาพดีอร่อยนะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ ดูแล้ว ทานแล้วด้วยนะครับ ที่จะแนะนำเลยก็นี่ครับ ข้าวมันไก่นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เยอะๆอย่างนี้ กล่องละแค่ 35 บาท ว้าว ซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยครับ หาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ ผมทดลองนะครับ โดยการ แช่เย็นนะครับ ซื้อมาแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับ ช่องธรรมดานะครับ ไม่ช่องฟรีซนะครับ ถ้าช่องฟรีซก็ ต้องเอามาเวฟละลายนะครับ อันนี้ใส่ช่องธรรมดานะครับ ก็ วันรุ่งขึ้นก็ลองทานนะครับ ก่อนจะทานก็ ดมก่อนนะครับ ดมไม่มีกลิ่นหืนหืนไม่มีกลิ่นตุๆนะครับ ตัวที่มันจะเสียง่ายก็คือตับนะครับ ผมก็ ตัดตับชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เรามาเคี้ยวดูนะครับ เทสกินก่อนครับตึดๆเคี้ยวๆกินได้นะครับ กินได้ไม่มีกลิ่นตุๆ ก็นึ่งเลยครับ เอาเข้าไปนึ่ง นะเห็นไหมครับ นึ่งซะก่อนนะครับ 5 นาทีขึ้นนะครับนึ่งไปเลยตืด เสร็จแล้วค่อยๆเอามาทานนะครับ ทานพร้อมกับน้ำ สมุนไพรนะครับ น้ำสมุนไพรผม ตอนนี้ฮิตก็คือ ไม่ใช่ทองพันช่างนะครับน้ำทองพันช่าง กินแล้ว ปากสะอาดมากนะครับ กินแล้วปากสะอาด อาการคันยิกยิก ไม่มีครับ เพื่อนๆลองทานดูนะครับ ผมก็แนะนำแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับบนถนน ลาดพร้าวนะครับแต่เข้าซอยหน่อย นะครับ เข้าซอย ไป อันนี้เป็นชุมชน มุสลิมนะครับ โอ้อันนี้ยิ่งถูกเลยครับชุมชนมุสลิม ซุปเนื้อ20 บาทหนึ่งครับสตาร์ทจากราคา20 บาท โอ้ คุ้มมากครับ ของมุสลิมนี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะครับ ชุมชนมุสลิมนี่เขาสะอาดนะครับดูเหมือน ไม่สะอาดคือเก่าๆโทรมๆแต่จริงๆสะอาดมากครับ ผมเห็นเขาทำแล้วผมยังไม่เคยท้องเสียจาก กินอาหารที่ชุมชน มุสลิมเลยนะครับเขาทำสะอาดขนม ก็อร่อยนะครับ ขนมแค่10 บาท นะครับถูกมากครับ ชุมชนมุสลิมนี่เขา ขึ้นชื่อเรื่องอาหารดีราคาถูกนะครับแล้วก็สะอาดนะครับ อ ลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับอ๋อเรื่อง ข่าวที่เรื่องอาหารเสียกินแล้วท้องเสียแล้วก็เสียชีวิตนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่จะไปโทษอาหารไม่ได้นะครับ ให้เรื่องอาหารเสียเนี่ย จะไปโทษอาหาร ไม่ได้เพราะว่า พอเราชิมแล้วนะครับว่ามันตุ่ๆเราก็ต้องทิ้งนะครับไม่ใช่ฝืนกินนะครับ ฝืนกินมันไม่ได้นะครับ สมมุติว่าเราซื้อมาอาหารเนี่ยถ้าเราซื้อมาปุ๊บ นะครับมื้อนั้นเลยเราซื้อมาเราเท เราดมดมดูอ้าว มันเสียนี่หว่าเราก็ต้อง กลับไปเอาไปเลยครับ กลับคืนไปเลยครับ นะครับเอาไปคืนไปเคลมเลยครับ นะครับว่าอาหารมันเสียนี่หว่านะครับ ไม่ใช่ข้ามมื้อข้ามคืนข้ามวันแล้ว พอมันเสียอันนี้ ไม่มีที่ไหนหรอกนะครับเขาจะรับนะครับ เขาไม่รับคืนหรอกครับเพราะว่าอาหารถ้าข้ามมื้อข้ามคืนหรือนี่มันต้องมีเชื้อแน่นอนนะครับ และยิ่งเรา ไม่ดมไม่ตรวจสอบนะครับไม่อะไรเลยเนี่ย โทษใครได้ครับต้องโทษตัวเองนะครับ โอเคนะครับ นอกเรื่องนะครับคนเราเดี๋ยวนี้มันชอบโทษคนอื่นนะครับ <laughs> ก็อย่าเป็นเหมือนคนอื่นนะครับ เราโทษตัวเองนะครับโทษตัวเองก่อนนะครับแล้วก็หาสาเหตุแล้วก็แก้ไข อันนี้นะครับ โลกมันถึงจะน่าอยู่นะครับชุมชนก็น่าอยู่ประเทศก็น่าอยู่นะครับ หาข้อแก้แล้วก็แก้ไข ครับก็ฝาก เรื่องอาหารการกินไว้นะครับ ฝากเรื่องอุดหนุนชุมชนด้วยนะครับเพราะชุมชน ถ้าชุมชนเจริญชุมชนดีนะครับขโมยขโจรก็ไม่มีนะครับ คนร้ายก็ไม่มีนะครับ ถ้ามีก็จับติดคุกไปเลยนะครับ อย่าไปช่วยเหลือนะครับ อย่าไปสงสารนะครับ คนร้ายมันสารพัดละครับ สงสารไม่ได้นะครับ ทุกคนเขาก็ต้องเลี้ยงลูกนะครับ มีลูกให้เลี้ยงนะครับ ไม่มีใครที่จะลำบากหรือไม่ลำบากนะครับ โอเคนะครับ และเพื่อนๆก็เรื่องอาหารก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ถ้าท้องเสียก็อย่าลืมทานน้ำเกลือแร่ชดเชยนะครับ ต้องทานชดเชยเดี๋ยวจะขาดน้ำเสียชีวิตเพราะขาดน้ำอีกครับโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ